ก่อนไปชมคลิปฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
มันเป็นยังไงคะ นั่งรถนานเหรอคะ ออกัสนั่งรถนาน ใกล้ถึงแล้วค่ะลูก ไปเดี๋ยว
ข้างหน้านี้เหรอ
เออเห็นลูกศร
บรรยากาศของบ้านน้ำเป็นนะคะ ที่นี่จะสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ด้วยนะคะ คิดเพิ่มตัวละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้านพักนะคะ มีออกัสมายืนรอต้อนรับด้วย เดี๋ยวเราจะออกไปวัดจุฬามณีกันนะคะ อั่งเปาออกัสก็ต้องอยู่ในคอกก่อน กันกระโดดขึ้นเตียงหรือกัดแทะอะไรนะคะ คอยแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่มา
ขายดอกกุหลาบ
ข้างในก็มีมั้ง
ข้างในก็มีแหละ เราก็นึกว่าเขาโบกขายอะไร
นึกว่าสตรอเบอรี่
<laughs> เห็นแดงๆนึกว่าสตรอเบอรี่ไง ดอกกุหลาบเต็มเลยอะเรามาถึงที่วัดจุฬามณีแล้วนะคะ
พูดกับใคร โหเดินยาวไกลเหลือเกิน
ฝนตกด้วย
แล้วแม่ให้จอดตรงเนี้ยแบบโอ้โหตรงนู้นจะ ทางเข้าวัดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
ปั๊บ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 
อ๋อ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 
แจรถ
ตรงนี้คนน้อยกว่าปะ Good night นะคะเด็กๆ วันนี้นั่งรถมาไกลเพลียกันมากเลย เจอกันพรุ่งนี้เช้าเนาะ ออกัสแอบดูใครคะ ฮะ ออกัส แอบดูใครลูก อ๋อ ก็หนูไม่ออกไปอ่ะ หนูไม่ยอมออกไปอ่ะ พ่อไปนั่งกินขนมกับพี่เปาอ่ะ พี่เปาสบายเลย เมื่อกี้หนูไม่ออกเองอ่ะ พ่อให้หนูออกหนูไม่ออกอ่ะลูก แล้วมาร้อง
ตอนนี้เราออกมาทานข้าวกันนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักนะคะ
อ๋อ
น้องเอามะนาวไหม
โอ้
ใส่กุ้งด้วยอ่ะ ใส่หมูกรอบด้วยอ่ะ เหรอ ข้าวโพด
อืม
ข้าวโพดอ่อนมองเป็นหมูกรอบ
ให้ยังเยอะ ห้าสิบบาท
ฮะห้าสิบบาทเหรอ
มะพร้าวขายด้วยป่ะคะ
มะพร้าวอะไรคะ
มะพร้าวน้ำหอมอะค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นต้นหรือเป็นลูก
เป็นลูก
อ๋อเป็นลูกวันนี้ไม่มีใครอยู่อ่ะ
อ๋อค่ะ
คนตัดไม่อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ
สรุปไม่ได้มาขนม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา